ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ บางบัวทองไทรน้อยนะครับ อ่า วันนี้เช่นเคยนะครับ ก็เป็นคลิปที่เราจะมาพบกันนะครับ ใน YouTube อาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูสินค้านะครับ เป็นอันนี้ยังไม่เคยทำลงใน YouTube เลย นะครับ ก็มีพี่ๆหลายๆช่องเขาทำกันนะครับ ผมก็เลยลองเอามาทำบ้าง เพราะว่าของผมก็จะมียี่ห้อขายเป็นยี่ห้อนี้ นี่ฮะ โอ อี เอ็ม ตัวนี้เลย เป็นเออหรือบอกเลย อันนี้เป็นชุดเพิ่มไฟหน้านะครับ เป็นชุดเพิ่มไฟหน้า คำว่าชุดเพิ่มไฟหน้า บางคนจะเข้าใจว่าทำให้ไฟหน้าสว่างมากขึ้น อันนั้นอาจจะเป็น ช่วยได้ส่วนน้อย เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ว่าว่าไอชุดเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันช่วยทำอะไรนะครับ มันมันมันช่วยอะไร แต่ที่สำคัญคือมันจะมีอยู่สองแบบอ่ะเนี่ยสองแบบอย่างนี้เราให้เดี๋ยวเรามาพูดกันแค่อย่างละหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอีที่บนนี้ลงก่อน สองแบบนี้มันไม่เหมือนกันและมันไม่เหมือนกันยังไง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะ มันต่างกันที่ตัวเลขนิดเดียว หาก่อน อ่ะโอเค อันนี้ นี่ครับสองสองอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกัน คือที่ไม่เหมือนคือตัวหนึ่งจะมีกันย้อน อีกตัวหนึ่งจะไม่มีกันย้อน ตัวที่ไม่มีกันย้อนเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในรถยนต์ทั่วๆไปเลยและใช้ได้หลายๆยี่ห้อนะครับ แต่ส่วนตัวที่มีกันย้อนเนี่ยจะใช้ในพวกรถยนต์ที่เป็นยี่ห้อโตโยต้า นะครับ ถามว่าทำไมต้องมีกันย้อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่า ทำว่ากันย้อนเป็นยังไงก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะว่ากล่องไหนที่มีกันย้อน อ่ะโอเค ตัวนี้เลย ในชุดผมจะให้ดูงี้ก่อน ในชุดนะครับ มันจะประกอบด้วยชุดเพิ่มไฟหน้าคือชุดสายไฟ ชุดเพิ่มไฟหน้าเนี่ยชุดสายไฟนะครับ แล้วก็มีดีเลย์มาให้สองตัว เป็นดีเลย์ห้าขาทั่วๆไปเนี่ยครับสองตัว แบบนี้ อ่ะลองมาดูกัน อันนี้ก็คือดีเลย์ทั่วไปเลย เนี่ยดีเลย์ห้าขา ทั่วไปเลย มีดีเลย์มาให้สองตัวนะครับสำหรับหลอดซ้ายและหลอดขวา แล้วก็อันนี้เป็นชุดสายไฟ อันนี้เป็นชุดสายไฟนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่ะ อันนี้เป็นชุดสายไฟ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันพันกัน นี่ครับชุดสายไฟตัวกันย้อนมันคือตัวนี้ นี่ตัวกันย้อนมันคือตัวนี้ ถามว่าทำไมต้องมีเท่าที่ผมเคยสอบถามกับช่างมานะครับว่าทำไมต้องมีตัวกันย้อนตัวนี้ช่างบอกว่าถ้าโตโยต้าเนี่ยมันจะใช้ไฟ ไฟต่ำไป ไปสั่งไฟต่ำกับไฟสูงไป ไปสั่งให้เวลาเราเปิดไฟสูงเนี่ยไฟโชว์ที่หน้าปัดมันจะติดไอตัวกันย้อนตัวนี้ทำให้ไฟเดินทางเดียวมันจะไฟจะไม่ช็อตนะครับของ โตโยต้ามันจะใช้ไฟต่ำไปทำให้สัญญาณไฟสูงที่หน้าปัดเราติดอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจตรงนั้นนะ เท่าที่เคยถามช่างมาแล้วเท่าที่จำได้เหตุผลมันคือเอาไปใช้ตรงนั้นนะครับเกี่ยวกับ ตัวที่ทำให้ไฟตรงหน้าปัดไฟสูงติดแต่ถ้าเกิดเอาตัวธรรมดาไปใส่ตัวที่ไม่มีไอ้ตัวเนี้ย ไฟสูงที่หน้าปัดอ่ะมันจะไม่ติดสัญญาณไฟสูงนะครับมันจะไม่ติดหรือมันอาจจะช็อตได้ แต่ถ้าเป็น โตโยต้าในรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยอย่างพวกตัวใหม่ๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องมีกันย้อนแล้วก็ได้เพราะมันจะเป็นระบบแบบเหมือนกับรถรุ่นทั่วๆไปแล้วอันนี้จากที่ช่างบอกนะถ้าใคร ท่านใดที่พอจะมีความรู้ว่าไอ้กันย้อนมีไว้ทำไม ก็ พิมพ์คอมเมนต์มาแนะนำกันได้ครับ อันนี้เท่าที่ผมทราบนะจากช่างบอกว่ามันเกี่ยวกับสัญญาณไฟสูงที่หน้าปัดนะครับตัวนี้มันจะช่วย ให้ไฟสูงที่หน้าปัดติด สัญญาณไฟสูงเวลาเราเปิดไฟสูงสัญญาณไฟสูงมันจะติดนะครับถ้าไม่มีตัวนี้มันอาจจะช็อตแล้วมันอาจหรือมันอาจจะไม่ติดนะครับ แต่ถ้าถามว่าอ่าผมผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพักอันนี้ก่อนอันนี้คือก็จะมีพวกปลั๊ก มีขั้ว เอช สี่ มีปลั๊กตัวนี้ที่ไปเสียบกับปลั๊ก เอช สี่ ขั้วหลอดอันเดิมนะครับอันนี้จะใช้สำหรับหลอด เอช สี่ นะครับ อันนี้ต่อเข้าขั้วแบตนี่ อันนี้ต่อลงกราว นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกชุดหนึ่ง ชุดที่ไม่มีกันย้อนอ่ะผมขออนุญาตแยกก่อน ก็มีดีเลย์ห้าขาเหมือนเหมือนปกติเลยชุดนี้ก็ดีเลย์เหมือนกัน มันต่างกันแค่สีนะครับจำนวนแอมป์อะไรพวกนี้เท่ากัน เนี่ย แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้ก็จะเหมือนกันต่างกันคือมันไม่มีไอ้ก้อนๆนี้ เนี่ย ในชุดนี้จะไม่มีไอ้ตัวก้อนๆตัวนี้นะครับเนี่ย จะไม่มีกันย้อนอันนี้เป็นรถ ทั่วๆไปธรรมดารถธรรมดาทั่วๆไปนะครับ อ่ะโอเคถ้างั้นผมขอพูดแต่ในชุดนี้ละกันเพราะมันเหมือนกัน วิธีติดตั้งก็ง่ายๆ ลูกค้าก็ต่ออันนี้เข้าขั้วบวก อันนี้เข้าขั้วลบแล้วก็เดินสายไฟนะครับ แล้วก็หาตัวยึด ไอ้ซ็อกเก็ตรีเลย์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่รีเลย์เข้าไป ส่วนปลั๊กอันนี้ เราถอดขั้วหลอดเดิมออกนะครับ ข้างใดก็ได้นะครับ ที่ถนัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้างขวา หรือข้างที่ว่าแบตมันอยู่ใกล้ ข้างที่ว่าแบตเราอยู่ข้างไหน เพราะสายชุดนี้มันจะอยู่ใกล้กับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ เสียบเข้าไปที่ปลั๊ก ของไฟหน้านะครับ ข้างนั้น แล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้าไปที่หลอด เอช สี่ ที่อยู่ที่โคมไฟหน้า ส่วนอีกข้างหนึ่งอันนี้ นะครับ ก็ลากไปอีกฝั่งหนึ่งของรถไปเสียบเข้าที่ขั้ว เอช สี่ เช่นกัน แต่ทีนี้ถามว่ามันช่วยเพิ่มให้ไฟหน้าสว่างได้จริงไหมไอ้ชุดเนี้ย ถ้าถามผมว่ามันช่วยเพิ่มไฟหน้าให้สว่างได้จริงไหม ผมคิดว่าเป็นส่วนน้อยมากที่มันจะเพิ่มให้ไฟหน้าสว่าง แต่คำว่าเพิ่มไฟหน้า ผมว่ามันน่าจะเป็นเหมือนเราติดสปอตไลท์เพิ่ม คือเราไม่ต้องไปลากสายใหม่ คือใช้ตัวนี้แทนเลยนะครับ แล้วก็เอาปลั๊ก เอช สี่ ตัวนี้ ไปเสียบเข้าที่หลอดสปอตไลท์ หรือจะไปตัดต่อให้ ใช้กับปลั๊กใช้กับหลอดแต่ละรุ่นของโคมสปอตไลท์ก็ว่ากันไป หรืออีกอย่างหนึ่งคือ ชุดสายไฟหน้า ชุดสายไฟส่องทางสายไฟหน้านะครับ สายไฟ โคมไฟหน้าของลูกค้าเนี่ยเสียหายหนูกัดหรือว่ามันมันเสียหายนะครับ ถ้าเดินใหม่มันจะยากหรือเดินใหม่แล้วมันมันยุ่งยาก ก็ซื้อแบบนี้ไปเลย แล้วชุดเก่าก็คือตัดทิ้งไปเลย แล้วเอาชุดนี้ไปใส่เพิ่ม มันจะสะดวกกว่าง่าย เพราะเขาเดินจ้ำมาให้แล้วเราแค่ไปเดินหาจุดยึดสายไฟนะครับเนี่ยเดินให้มันหลบเดินให้มันเข้ามุมแค่นั้นเอง ชุดนี้มันจะสะดวกในแบบนั้นมากกว่า ส่วนเรื่องที่ว่าทำให้มันสว่างขึ้นหรือไม่สว่างขึ้น การที่หลอดไฟไฟหน้าเราจะสว่างขึ้นหรือไม่สว่างขึ้นเนี่ยหนึ่งคือวัตต์ของหลอดไฟ หลอดไฟเดิมๆเนี่ยจะเป็น หกสิบทับห้าสิบห้า ที่มากับรถนะครับ บางท่านก็จะมาเปลี่ยนเป็น ร้อยทับเก้าสิบ ตัวนั้นก็จะช่วยให้สว่างขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ แอมป์ของดีเลย์ด้วย อย่างเช่นดีเลย์ตัวนี้มันจะสูงสุดคือ สี่สิบ แอมป์เนี่ยนะครับ อย่างตัวนี้ก็ สี่สิบ เหมือนกัน เนี่ย สี่สิบ แอมป์ ถ้าดีเลย์เดิมๆมันจะเป็น สามสิบ แอมป์ สมมุติว่าเพราะดีเลย์มันคือสะพานไฟตัวหนึ่ง มันคือสวิตช์ตัวหนึ่งเนี่ยพูดง่ายๆ แต่มันใช้ไฟฟ้าเป็นตัวเปิดปิด ถ้าแอมป์ที่ดีเลย์เราอยู่แค่ สามสิบ แอมป์ ลูกค้าไปใส่หลอด ร้อยทับเก้าสิบ อะไรแบบเนี้ยก็สว่างขึ้นแต่ก็ไม่มาก เพราะว่าไฟมันต้องไปจากดีเลย์ตัวนี้ นะครับเพราะดีเลย์มันทนกระแสมันทนได้แค่หรือเขาตั้งไว้แค่ อ่าสามสิบนะครับอันนี้หมายถึงดีเลย์เดิมๆนะแต่ถ้าเกิดลูกค้าเปลี่ยนตัวนี้เป็นสี่สิบ ไฟก็ไปได้มากขึ้นแล้วลูกค้าเปลี่ยนหลอดด้วยให้เป็นหลอด เก้าสิบอ่าร้อยทับเก้าสิบ หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันสว่างขึ้นตัวนั้นจะช่วยให้สว่างมากขึ้น ไอ้ชุดนี้ถ้าลูกค้าใส่ไปโดยที่แบบของเดิมลูกค้ายังยังปกติใช้ได้ปกติ มันเหมือนเอาชุดดีเลย์ไปซ้อนชุดดีเลย์เดิมอีกทีหนึ่ง เพราะในรถลูกค้าน่ะจากสวิตช์สวิตช์ที่เราบิดที่คอพวงมาลัย มันก็จะมาสั่งงานดีเลย์ตัวนี้ ดีเลย์ตัวนี้ขั้วสามสิบมันก็คือมาจากแบตตรงจากจากแบตอยู่แล้วนะครับคือผ่านฟิวส์แล้วก็มาที่ขั้วสามสิบ นะครับขั้วแปดห้า แปดหกก็คือสวิตช์ทั่วๆไปอยู่แล้วขั้วแปดเจ็ดคือเอาไปใช้งาน นะขั้วแปดเจ็ดคือขั้วที่เอาไปใช้งานไปที่หลอด ไอ้ชุดนี้ก็หลักการทำงานเดียวกันเลย แต่แค่มันใช้ตรงนี้ สวิตช์มันเอาตรงนี้มาตัดต่อตรงขั้วขั้วหลอดเดิมเวลาลูกค้าเปิดไฟหน้าไฟจะไปที่จากดีเลย์ชุดเดิม ไปที่ไฟอ่าขั้ว เอช สี่ นะครับไปที่หลอดไฟมันเอาตรงนี้ไปตัดต่อหลอดไฟก่อน นี่ เอาตัวนี้ไปเสียบเข้าที่ปลั๊ก ไฟ ก็จะมาอ่าไฟที่เราเปิดที่หน้าปัดเอ้เปิดสวิตช์ที่คอพวงมาลัยก็จะมาชุดนี้ก่อนยังไม่ <coughs> ยังไม่ไปที่หลอดไฟ มาที่ชุดนี้ก่อน มาสั่งงานชุดดีเลย์แล้วถึงจะมาออกอันนี้อีกทีหนึ่ง แบบนั้น ทีนี้ว่าไอ้ตัวเนี้ย เมื่อวัตต์สูงวัตต์มันสูงขึ้นมันก็เพิ่มไฟได้แต่ถ้าเกิดว่าจะไม่ใช้ชุดนี้ ลูกค้าก็ซื้อรีเลย์ตัวเนี้ยไปเปลี่ยนของเดิมให้วัตต์มันสูงขึ้นแต่ว่าสายไฟต้องใหญ่ด้วยนะครับ สายไฟในรถนะมันต้องใหญ่ด้วยทนกระแสได้ ก็สว่างเหมือนกันแต่กรณีถ้าเกิด ไอชุดชุดอ่าชุดสายไฟในรถของลูกค้ามันเล็กหรือลูกค้ากลัวมันจะทนกระแสไม่ไหวก็จะซื้อชุดนี้ไปใส่เพราะชุดนี้สายไฟก็ค่อนข้างที่จะโตเนี่ยสายไฟมันค่อนข้างที่จะใหญ่ เนี่ย นะครับสายไฟมันค่อนข้างที่จะใหญ่อันนั้นก็ช่วยได้ แต่มันจะการทำงานเหมือนชุดดีเลย์มาซ้อนชุดดีเลย์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้แอมจะสูงกว่าไปเปิด จ่ายไฟมากกว่าไปที่หลอด แต่ถ้าเป็นชุดเดิม แอมเท่าเดิมก็จะจ่ายไฟได้น้อยกว่า ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามั่นใจว่าสายไฟในรถ ทนกระแสได้แอมทนแอมสูงๆได้ ก็เปลี่ยนดีเลย์ให้มันแอมมันเยอะขึ้น นะครับเปลี่ยนดีเลย์ให้แอมมันเยอะขึ้นเปลี่ยนหลอดให้ให้มันสูงขึ้นให้ให้วัตต์มันสูงขึ้นอันนั้นก็สว่างเหมือนกันแต่เหมือนที่ผมบอกข้อแม้คือว่า ต้องดูสายไฟด้วยนะครับว่าสายไฟในรถอ่ะของเดิมชุดเดิมมันทนกระแสได้เท่าไหร่ ไปเจอแอมสูงๆเดี๋ยวมันจะร้อนแล้วมันจะละลายหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ผมพูดหมายถึงหลักการทำงานมันคือหลักการเดียวกันเลยครับแต่แค่ว่าอันเนี้ย มันเปลี่ยนเอาดีเลย์แอมสูง สายไฟใหญ่ขึ้น ไปใช้งาน พูดง่ายๆเลย เนี่ยเพราะอย่างสาย อ่าดูจากชุดนี้สายที่ไปหลอด ที่ผ่านดีเลย์แล้วเห็นไหมฮะมันจะใหญ่อีกชุดนี้สายจะเล็กคือสายที่มาจากขั้ว เอช สี่ เดิม นะครับ มาสั่งงานให้ชุดนี้ทำงานเนี่ยเห็นไหมสายมันจะเล็กพอมาเป็นชุดนี้ ที่ผ่านชุดดีเลย์แล้ว นี่สายมันจะใหญ่เบ้อเริ่มเลย เนี่ยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกแต่อย่างที่ร้านผมขายได้บ่อยๆคือหนึ่งเอาไปใส่ในชุดเพิ่มไฟหน้าไปชุดในชุดไฟหน้าอย่างที่สอง เอาไปใส่ในรถที่ใส่สปอตไลท์เพิ่มติดไฟที่ roll bar ติดไฟที่กันชนอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มก็จะซื้อชุดนี้ไปและอีกแบบหนึ่งสำหรับร้านแต่งรถนะครับ บางท่านจะซื้อไปใช้กับพัดลมไฟฟ้าก็คือไปดัดแปลง ตัดต่อขั้วเพราะมันมีชุดดีเลย์แล้วไม่ต้องไปเดินเพิ่มก็จะซื้อชุดธรรมดาที่ไม่มีตัวกันย้อนเนี่ยไป ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับก็แค่ไปตัดต่อขั้วมัน เท่านั้น ก็ไปใช้กับมอพัดลมไฟฟ้าสำหรับรถที่รถกระบะแต่งๆอ่ะที่เขาจะใส่ชุดพัดลมไฟฟ้านะครับก็ซื้อชุดนี้ไปเลย ก็ไปใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปลากสายใหม่ทีละเส้นละเส้น นะครับเพราะชุดนี้ก็มีดีเลย์สองตัวเพราะว่ารถกระบะแต่งส่วนใหญ่แล้วที่เราใช้กันก็พัดลมไฟฟ้าสองตัวอยู่แล้วนอกจากบางท่านที่ไปใส่พัดลมวอลโว่ที่เป็นสอง speed อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าท่านใดสนใจนะครับชุดเพิ่มไฟหน้าผมใช้คำว่าชุดเพิ่มไฟหน้าแล้วกันเรียกตามๆเขาแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นชุดเพิ่มไฟหน้าสักทีเดียวสักเท่าไหร่นะครับ มันคือชุด ชุดสายไฟหน้าเนี่ยแหละนะครับเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับแบบมีกันย้อนและแบบไม่มีกันย้อนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางร้านมีจำหน่ายนะครับ ราคาก็ไม่แพงเป็นงานของยี่ห้อนี้ นี่ นี่ครับเป็นงานของยี่ห้อนี้นะครับ สนใจก็สอบถามได้โอ้มันเงา สนใจก็สอบถามมาได้นะครับร้านเราอยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับเลยห้างแมคโครสามกิโลอยู่ซ้ายมือนะครับ อ่าอยู่ปากซอยแสงทองหนึ่งหรือเอาง่ายๆว่าถ้าจำง่ายๆก่อนถึงตึกการไฟฟ้าบางบัวทองสักสองร้อยเมตร หรือใครจะโทรมานะครับก็เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ก็เช่นกันเมมเบอร์ได้เลยเบอร์ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่งหรือท่านใดจะเข้าไปดูในช่องทาง YouTube TikTok อ่าในเพจ อะไรเงี้ยเรามีเกือบทุกช่องทางออนไลน์นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าเรามีช่องทางไหนบ้างนะครับ ท่านใดที่จะมาดูสินค้าหน้าร้านก็ยินดีครับเรามีหน้าร้านนะครับร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับแปดโมงถึงหกโมงเย็นเปิดทุกวันนะครับวันหยุดวันอาทิตย์ขอโทษวันธรรมดาเปิดทุกวันอยู่แล้ว แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับส่วนท่านใดที่ ทักในไลน์มาหรือถามมาในเพจในอะไรก็แล้วแต่ ถ้านอกเวลาสมมติหลังหกโมงไปแล้วหรือก่อนแปดโมงอันนี้ผมต้องขอตอบในช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่ร้านนะเพราะบางอย่างผมจำราคาไม่ได้อันนี้ต้องขอขอโทษลูกค้าด้วยนะครับคือสมมติลูกค้าทักมาตอนกลางคืนอันนั้นผมไม่ได้ว่าอยู่แล้วทักมาแต่อาจจะยังไม่ได้ตอบไปนะตอนนั้นเพราะบางครั้งผมไม่ได้อยู่ที่ร้านผมก็จำราคาสินค้าไม่ได้ ผมอยากจะมาตอบลูกค้าแล้วได้ราคาชัวร์ๆไปเลยก็จะต้องเป็นวันที่เราอยู่ที่ร้านคือวันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับประมาณนั้น สำหรับช่องทางออนไลน์นะครับเราขายของในช่องทางออนไลน์ด้วยไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ก็ดีในช่องทางของ Shopee ก็ดีนะครับส่งของทุกๆวันนะครับ ใน Shopee ก็คือหกโมงเย็นหรือใครสั่งทางไลน์ก็ส่งหกโมงเย็นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดในช่องทางของ TikTok ก็จะมีรถมารับตอนประมาณสักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอะไรประมาณนี้ก็จะมีรถมารับทุกวันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามสินค้าได้หรือจะไปกดสั่งสินค้าตามในลิงก์ก็ได้นะครับตามในในช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ฝากไว้ด้วยกับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ